ก็ที่ตลาดยิ่งเจริญก็คึกคักมากเลยนะครับตอนนี้ดูรถกับประชากรของรถโอ้โห ถ้าไม่มีที่จอดเลยนะครับตอนนี้ ประชากรของรถ ตลาดกลับมาคึกคักแล้วก็ป้องกันดีๆนะครับป้องกันกันนี่ครับ ป้องกันกัน คนเยอะมากเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับที่นี่ นี่มีดอกไม้นะครับ นะ มีเป็ดนะครับร้านเป็ดสาลี่นะครับ ร้านขนม ถั่วดินก็มีนะครับนี่ถั่วดิน มาเดินดูเรื่อยๆเลย ขนมทั่วไปมีหมดเลย ขนมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมูนะครับ หมูหัน หมูหัน มีพริกนะครับ หมูหันแล้วก็มี ด้านโน้นก็จะเป็นของสดนะครับหมูสด ไก่สดหมูสดนะครับ นี่ครับ สารพัดของเลยครับอยู่ในตลาดตอนนี้คนก็คึกคักก็ป้องกันกันด้วยนะครับนี่ครับ ป้องกันกันด้วย ไก่อยู่ด้านโน้นนะครับไก่สดอยู่ด้านโน้น ตามมาขนมจีนนะครับขนมจีน ไก่สดก็มีอย่างนี้นะ นี่วันนี้ก็มาที่หัวหมูแล้วครับมาดูหัวหมูแล้วครับ
หมด
ครับ
บางทีก็
เพดานใช่ไหมเขาเรียกเพดานเนาะเพดานหมูอันนี้
หูใช่ไหม
เอาหูหมูครับหั่นให้ด้วยหั่นให้ด้วย หูหมูหั่นให้ด้วยนะ หัวหมูนะครับ
อันนี้หกสิบ
ครับ
เป็นร้อยห้าบาท
ครับ ของกินเยอะนะครับตลาดก็เริ่มคึกคักแล้วเพราะเริ่มผ่อนปลนแล้วนะครับ ให้คนมาซื้อของกันได้แล้วเนาะ คนมาซื้อของกันได้แล้ว ไม่งั้นเศรษฐกิจก็จะเดินต่อไม่ได้ ลำบากกัน
เดินได้แต่ต้องระวังเนาะ
ครับ
ติดมาแล้วมันไปก็เราไม่อยู่
เพิ่งเปิดได้เนี่ยไอพี่เปิดได้กี่วันละ
ของเรา ของเราเปิดตลอดนะไม่ได้หยุด
อ่าอ๋อเปิดของกินมันได้อยู่เนาะของกินก็ให้อยู่แต่ของใช้จะไม่ให้
อ่าแต่ว่า ตอนตอนกลางคืนก็
ครับ
ตอน
ขายกลางคืนเอ่อ
ตอนแรกก็ให้ตีสี่